Guten Tag เรากันทุกท่านครับผม ตอนนี้เราอยู่บนเรือ Shinano
よく戻られた。
นะครับผมเล่นโดย HardtobRam นะ เช็ครายชื่อพบก็ห้องนี้
長く
tier 10 ล้วนนะ
長く
เรือบรรทุกเครื่องบินกับเรือพิฆาตฝั่งละ
ここで待っていた。
1 แล้วก็เรือลาดตระเวนกับเรือประจำบานฝั่งละ 5 นะครับผม เดี๋ยวช่วงนี้แรมนะ ก็ Hardtop เนี่ยจะเล่นเรือ Shinano เยอะหน่อยนะครับ ก็ มันเยอะอะเดี๋ยว <laughs> คงจะเห็นสักพักใหญ่นะครับ แต่ก็มีเรือลำอื่นรออยู่ โอเค ตรงนี้ก็หยิบเครื่องบินเทนไลนะ มา survey หาดูว่าชิมากาเสะอยู่ไหนนะครับ ปล่อยเครื่องบิน fighter ไว้นะ ใครปล่อยมา ใคร เมื่อกี้ก็ดูว่าเมื่อกี้ใครปล่อยASW มานะ บูกองเนาะ โอเค เราบินมาหาเรื่อยครับ ก็เมื่อกี้เราไปตรงนู้นแล้ว แล้วผมเข้ามาบินมาดูฝั่งนี้แทนนะ ว่าชิมากาเสะอยู่ตรงนี้หรือเปล่านะ ก็เป็นไปได้โดย common เนี่ยทั่วไปแล้วเนี่ยชิมากาเสะจะต้องหรือเรือดีๆเนาะเรือพิฆาตเนี่ยจะต้องเจอกันอยู่แล้วชนกัน เจอนะครับ เมื่อกี้เห็น smoke นะ โอเคทิ้งเครื่องบิน fighter ไว้อีกระลอกหนึ่ง ตอนนี้ผมไปโจมตี Essex เลยแล้วกันนะ ปรับ direction การเดิน autopilot นิดนึงนะครับ Essex แล่นเรือกำลังหนีนะ วาร์ปมา ยิงไปครับ6ลูก ไปเสร็จโดน4ครับ ได้ 11,600 นะครับ เยอะเอาเรื่องอยู่ เปลี่ยนมาใช้ สกิปบอม AP แทนนะ เพราะว่าเราจะโจมตีที่ เดสมอยส์นะครับผมฝั่งตรงข้ามนี่เคลียร์เครื่องบิน fighter เราบ่อยมาก เราก็เคลียร์เก่งด้วยนะ ก็เลยแบบ map โล่งไม่เห็นอะไรเลยนะครับ ไปยาวๆครับ ดูว่าเราจะเห็น เดสมอยไหมนะ แล้วตรงนี้โกลเด้นมาไง ผมก็เลยตัดสินใจบินเฉียดออกมาหน่อย และจากที่เดานั่น เดสมอยอยู่ใน smoke ครับ ใช้เส้นสุดท้ายเลยครับ ทิ้งไป ฉีกออกขวา ดูผลงานนิดนึง pen 3นะ over 1แต่ว่า1ใน3นั้นได้ Citadel นะ แล้วก็อินคาพาไปอีกหนึ่ง ตีวงสวยๆ แล้วก็มุดหัวซ้ำอีกรอบหนึ่งครับ ไป ดูผลงานครับ เดี๋ยวออกขวาด้วย pen 3แต่ไม่ได้ครับ ไม่มี Citadel เลย ไม่เป็นไร หยิบ Skip Bomb มาอีกรอบ สตาลินกราดครับ โดน Republic จมไปแล้ว ก็ฝั่งนู้นเนาะ มุดมาครับ แล้วจะโจมตีที่เดสมอยนะครับผม ดิฟอะไร ดิฟเครื่องบินนะ กำลังโอเคแล้วครับ ทิ้งไป ผลเป็นไง <laughs> โดนลัด <laughs> ทิ้งเครื่องบิน fighter ไว้ และหยิบตอมาเล่นครับ ก็คริสโตเฟอร์โรโคลัมโบเนาะกำลังเดินขึ้นมานะครับ ตรง 3E นะ ผมก็ พุ่งไปเลย และมีเครื่องบิน fighter ของ เอเซ็กคุมไว้อยู่นะครับ อย่างง่ายครับ ถ้าเป็นเครื่องบินของพวก เอเซ็กเนี่ย เรียบร้อยครับ แต่ว่าเราไม่เห็น คริสโตเฟอร์โรโคลัมโบเลยนะ บายช็อตไปครับ ไม่โดน เพราะว่าเดินเร็วมาก เดินแบบไม่ลดความเร็วเลย พอเห็นแล้ว โอ้โห แปลว่า ผมทิ้งข้ามหัวมาเลยนะ ไม่เป็นไร แก้ได้ครับ ไปครับ ตีวงอีกระลอกนึงครับ แล้วคริสโตเฟอร์โรโคลัมโบกด สโมก <laughs> โดนส่วนเรดาร์ไปครับเมื่อกี้ เอ้ย โดนส่วนไฮโดรไปครับ ของ มาเซกนะ ชิมากาเสะเราเดินขึ้นตรงกลางนะครับก็ตรง 4H นะครับ เห็นไหมครับ ในแมปนะ ไปเจอ SX และ SX คือไม่รู้เรื่องด้วยป่ะ แปลกดี มุมนี้ตีโจมตีไม่ได้ครับ ตีวนใหม่อีกรอบหนึ่งครับ เราต้อง ทิ้งต่อดักอะ ดักไปครับ โอ้โห ลำพังเขาอีกฝั่งตรงข้ามก็เขารู้ตัวด้วยไง ก็เลยไม่ได้เดินเร็วนะ ผมก็หันหัวกลับมาแล้วโจมตี ซ้ำครับ อย่าชนเพื่อนอย่าชน
定めなり精魂発るまでお務めを。
สองลูกครับ จมไป กังวลว่าจะชนมากเลยเมื่อกี้ <laughs> มีแววไง หยิบตอมาเล่นอีกรอบครับ ว่า มีหลายลำเขาอยู่เกาะกลุ่มไง แล้ว Sticky Bomb AP ก็เล่นยากครับ เป้าหมายที่เราเล็งได้นี่ เพนโต พาวฟ ซาโอ ยามาโตะนะ มีประมาณนี้ แต่ก็หนักเอาเรื่อง และตรงนี้ บูกองฉีกออกมาไง อยู่โซโล่ อยู่เดี่ยวเลย ผมก็ บินมาโจมตีนะ ก็ต้องใช้เป็นตอนี่แหละ และเพนโตพาวฟถูกปิดไปแล้วนะครับ เป้าหมายในการใช้ Sticky Bomb เราก็ยิ่งน้อยไปอีก กด Engine Cooling แล้วก็เครื่องบินไฟเตอร์ไว้ครับ หันหัวเข้าไปและโจมตี งัดไปชิกออกขวาเล็กน้อย แล้วก็ วนกลับทางซ้ายมือครับ แต่ว่าไม่ work ผมเอาใหม่เป็น HD Bomb เลย ตามจริงจะโจมตีอีกรอบก็ได้นะ แต่ผมเก็บไว้แล้วกัน ไม่เอาครับ save เพื่อนหน่อยหนึ่งด้วย เพื่อนนี่อยู่กระจุกกันมากเห็นไหมครับ อยู่เป็นแนวหน้าเราเลย ผมก็จะ smoke เป็นแถบเลยแล้วกันอะ เรียบร้อยแล้วครับ กอเซอร์จมไหน จมตรงนี้โอเค เราช่วยที่ช่วยได้ครับคือ smoke ไว้แล้ว แล้วซ้ายล่างเราตรงนี้เห็นมาผม วักกลับโอ้โหไม่ได้ครับว่าจะปล่อยเครื่องบิน fighter เดี๋ยวโดนโกลเด้น สอยเครื่องบินทิ้ง เลยต้องปล่อยไปก่อนนะครับ บูกองยังอยู่เดียวอยู่นะตอนนี้ก็เป็นจังหวะกำลังดีเลยที่ใช้ HE Bomb ในการโจมตีนะ พุ่งขึ้นแล้วก็มุดหัวโจมตีมาครับ ไป โดน4ลูกแต่เพนแค่2ครับ หยิบตอมาเล่นนะ damage ไม่ดีครับเมื่อกี้ เอสเอ็กปิดบูกองเราไป เพื่อนเริ่มฟื้นตัวแล้วครับ แต่อย่าลืมครับชิมาคาเสะนะยังมีอยู่ผมก็ ไม่ได้ชะล่าใจนะแต่ปล่อยไปก่อนแหละครับ เครื่องบินเราโดนเห็นนะซึ่งก็ทายว่าอยู่ใต้เครื่องบิน fighter ตรงนั้นนะ ผมไปไม่ได้ครับ ฉีกออกขวาเตรียมปล่อยเครื่องบิน fighter ปล่อยดักไปช่วยเพื่อนนิดนึงครับ เพราะว่า มีโอกาสที่ ทั้งเวเนเซียและอูเล็กจะโดนโจมตีนะ กด Engine Cooling แล้วก็พุ่งมาครับเดี๋ยวโจมตีที่ซาโอะนะ หมดหัวโจมตีชิมาคาเสะ ปิดเวเนเซียไปด้วยตอร์ปิโดนะ ทิ้งไปเดี๋ยวออก ขวาสุดเลยครับ แล้วเขาหยุดเลี้ยวหยุดเรือไง หยุดเรือก็ไม่เป็นไรครับแล้วก็มุดหัวซ้ำใหม่ได้ นะครับ ซ้ำใกล้เลยอ่ะ ฉีกออกขวาอีกรอบครับ แต่ เปอร์เซ็นต์ลำนี้ไม่รอดมีสูงแล้ว โอเคเลือดไม่พอแทง <laughs> ถ้ายังมีพอแทงได้อยู่นะก็จะปิดได้นะครับหยิบ HE Bomb มาเล่นต่อครับ ตรงนี้ต้องหาชิมาคาเสะนะอย่างที่บอกไม่ได้ชะล่าใจครับแค่ต้อง ปล่อยให้ศัตรูเล่นนิดนึงแต่ว่าเมื่อกี้พลาดด้วยแหละที่เพื่อน ปิดจนปิดไปนะ โกลเด้นฝั่งตรงข้ามพุ่งเข้าหาซาเลม ก็ลำบากแล้วครับตรงนี้นะ เพราะเราก็เสียเปรียบด้วยครับ สกอร์เริ่มกลับฟื้นมาได้บ้างอยู่นะ ปล่อยเครื่องบิน fighter ไว้ครับกันไว้เผื่อชิมาคาเสะโผล่มาตรงนี้ซึ่งผมก็ ทายยากเหลือเกินนะไม่รู้ตรงไหนแต่ซาเลมครับ ชนกับโกลเด้นปิดไปก็โอเคอะคุ้มครับ เปลี่ยนใจโจมตีโกลเด้นลำนี้แทนนะ หลบอยู่หลังเขาเพื่อนยิงไม่ได้แล้วก็ โจมตีให้ครับไป เสร็จ3ลูกแล้วก็ไฟ2นะ แต่ก็ กด R ไหม ไม่กดครับโกลเด้นฝั่งตรงข้ามตัดสินใจยังไม่กด R นะ ต่อไปฝั่งนู้นเนาะไปฝั่งมาเซก ซึ่ง เป็นต่อของซาโอแต่ตรงนี้ครับต่อชิมาคาเสะมาแล้วครับ มาแล้วอยู่ข้างหน้านี่แหละ ซิกิชิมะโดนไปลูก
定めが
ไหวไหวเพื่อนยังไหว
見える。
แล้วโกลเด้นครับ ไม่ใช่ว่าไม่กด R แต่ว่าไม่มี R นะ มุดหัวโจมตีลูคุดลิกนะ เส้นที่2ครับฉีกออกขวาครับ ไม่จมครับกด R พอดีด้วยไม่ใช่กด Heal ด้วยแหละ มุดหัว เนี่ยมุดหัวโจมตียามาโตะนะ ลายที่2กด W ค้างเลยครับเร่งเครื่องเต็มที่ครับ โดนแค่2ครับแต่ Citadel และโดนมาอีกลูกอีก2ลูกกว่าจะมาถึงครับ กลายเป็นเพน3และ Citadel 3ได้ Confederate มานะ ตรงนี้ผมกด smoke ครับและแล่น Autopilot ตาม smoke มาเลยนะคริสโตเฟอร์โลคอนโบปิดยามาโตะไปครับและใต้เครื่องบิน fighter ตรงนั้นทายว่าต้องมีชิมาคาเสะอยู่นะ ฉีกมาก่อนครับฉีกบินออกซ้ายมา หาเอสเซ็กอยู่ตรงนี้ไหมนะ ข้างหน้าเนี่ยครับ เพราะชิมาคาเสะนี่เลือดเยอะอยู่ผมก็ไม่อยากที่จะ ไปโจมตีเท่าไหร่มันเสียเวลาครับ ต้องมาซ้ำหลายรอบ เจอเอเซ็กแล้วครับ และมาเซครับเข้าไปสูงมากนะมีมุมยิงด้วยครับผมเปลี่ยน เราตอนแรกว่าจะโจมตีเอเซ็กนะเลือดน้อยๆเลย แต่ว่า ไม่น่าจะต้องถึงมือแล้วครับก็ โจมตี บูกองไป เพน6ครับผมไฟ1นะ เอเซ็กโดนมาเซกปิดไปเป็นไปตามที่คิดไว้นะครับผมส่วนบูกองเมื่อกี้ก็กด R ไป หยิบต่อมาครับเป้าหมายเราก็ชิมาเซะครับ เจอชิมาครับ แต่ว่ามาเซกก็กำลังโจมตีด้วย เรา โอ้ ผมตีออกขวาหน่อยครับ เราต้องโจมตีบูกองนะ กด Engine Cooling มาครับ และก็พุ่งไป เดี๋ยวโจมตี โอ้โห จะโจมตีชิมา ไม่ได้ครับ มุมไม่โอเค ไกลด้วยแหละ ทิ้งไปครับ กด S เลย กด Heal ด้วย ชิมาเซะปิด มาเสกได้แต่ไม่เป็นไรครับ เหลือแค่บูกองลำเดียว ทิ้งไปครับ หยิบ HE Bomb มาก็ได้นะตรงนี้ รอดูก่อน HE Bomb ครับ และน้ำท่วมมา1ครับ แต่ว่าไม่มี R นะ
定めが見える。
ยังน้ำท่วมอยู่ ปิดไปครับ จมหมดครับ ชนะนะ ปิดหมด เกมตึงมากครับเกมนี้ก็
私の力はこれほど。
หินเอาเรื่องอยู่ระดับหนึ่งเลยแหละ ประมาณนี้ครับผม ยังไงก็กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ Subscribe นะครับผม ไปแล้วนะครับ เจอกันครับ